สวัสดีครับ ผมก็เพิ่งไปดูมาสำหรับ Home Sweet Home ที่ จะว่ายังไงดีล่ะ เอาตามตรงนะ คือ ผมทำรีวิวนี้ก็น่าจะช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเล่นตั้งแต่มันฉายตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะ แล้วก็หลายๆช่องก็ทำไปแล้ว แต่ว่าอ่ะไม่เป็นไร ลองมาพูดคุยกันนิดนึง โดย Home Sweet Home ของผมนะ ที่ผมไปดูมานี่ คนในโรงก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่นะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ แต่ว่า ผมเห็นแบบมีคนเดินออกโรงด้วยนะแบบเดินออกโรงก่อนหนังจะจบอะแบบคนเดินออกปุ๊บ แล้ว อะไรนะ กลับเข้ามาใหม่แบบอย่างนี้เรื่อยๆ ไม่รู้เป็นอะไรสำหรับทาง Home Sweet Home ซึ่งหนังนะครับผมถามว่าดีไหม มันก็ ยังไงดีล่ะ ดีแล้วกันดีเพราะว่าถ้าเกิดให้เป็นแบบ อะไรนะเรทควรปรับปรุงพอใช้ดีดีมากดีเยี่ยมมันก็อยู่ในระดับดีก็คือตรงกลาง ก็คือตรงกลางไปเลยแบบมันกลางๆมากครับแบบใครจะให้แบบเป็นหนังสนุกเลยก็ได้หรือว่าใครจะแบบดูแล้วตังหงิดตังหงิดทั้งเรื่องเลยก็ได้ ซึ่ง เนื้อเรื่องนี้นะครับผมแต่อย่างน้อยนี่ ถึงแม้ว่าเทคนิคการถ่ายทำเรื่องนี้นะ โอ้โห บอกไว้เลยว่า CGI ดิไม่ใช่ CG ดิเพราะผมมันใช้ AI ด้วย AI อย่างลอยเลยเพราะว่ามันแบบ ภาพมันดู ภาพประกอบอะมันดูสวยแต่ว่ามันไม่เชิงเป็นแบบ CGI เกรด B อะมันเป็นแบบภาพ AI อะที่มันแบบใช้เหมือนเอา AI มาประกอบอะแล้วมันดูลอยๆแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช้เลยก็ได้นะแต่ว่า ถ้าเกิดดูอะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับโอ้ยนี่มันภาพ AI นี่หว่าแล้วมันเอาคนแบบถ่ายฉากเขียวมาแปะลง AI อย่างนี้เหรอ แล้วแบบ ภาพมันดูสวยเกินแล้วมันลอยมันสวยแบบลอยครับมันก็แบบมันไม่เชิงแบบมันไม่ใช่ CGI เกรด B อ่ะมันเป็นสวยแบบลอยอย่างนั้นแต่ว่าถามว่า <coughs> ไอ้ภาพที่มันลอยๆเนี่ยมันถึงว่าเป็นอุปสรรคในการดูหนังขนาดนั้นไหมแรกๆมันไม่เป็นนะแต่ว่ามันโผล่มาบ่อยบ่อยชิบหายตอนรู้สึกว่ามันเป็นแล้วแบบโผล่มาปุ๊บโอ้โหขำเลยเอ้านี่ AI เหรอโอ้ยขำเลยทั้งโรงนั่งคุยกับน้องเอ้ยกา AI ว่ะ ว่าใช่แน่เลยไม่มั่นใจ และดีแบบCGI ไม่พอนะครับผมเนื้อเรื่องใน จะบอกว่าเนื้อเรื่องช่วงหลังมัน ดูสนุกอยู่นะแต่เนื้อเรื่องช่วงแรกมันอาจจะแบบ ตังหงิดตังหงิดใจหลายๆคนหน่อยอย่างที่เช่นฉากหนึ่งที่แบบนางเอกทำลูกหายเพราะว่าอะไรนะกำลังจูบกับพระเอกหันมาทีอ้าวลูกหายไปไหนแล้วอย่างนี้แล้วไม่พอแค่นั้นอันนี้ตะกะไอ้เรื่องนี้มันดูเพี้ยนๆอยู่อย่างเรื่องพระเอกนี่แบบจะโชว์เป็นฮีโร่มีคนกราดยิงแล้วมันก็แบบโชว์เป็นฮีโร่เอ้ยผมต้องเข้าไปหยุดหยุดยั้งเฮ้ยเพื่อนใจเย็นตำรวจเดี๋ยวกำลังจะมามึงอ่ะอันนี้ไปกับลูกเมียเอาตัวรอดก่อน เอาจริงนะครับผมถ้าเกิดว่าพระเอกมันไม่แบบตัดสินใจที่มันผิดตรรกะมนุษยชาติไปหน่อยดิ ผมว่าเรื่องนี้นี่มันจบได้เลยภายในแบบว่าอะไรนะที่มันแบบเป็นมีมอะ แบบว่าเฮ้ย ไออะไรนะนางเอกบอกว่าเรารีบไปกันเถอะโอเคป่ะเราไปกันเถอะ director โดยจบแล้วอย่างนี้ก็ได้นะ คือเรื่องนี้มันจบได้เลยโดยที่ถ้าเกิดแบบถ้าพระเอกมันเป็นไปตามตรรกะมนุษยชาติก็คือแบบเจอคนกราดยิงพระเอกหนีไปกับลูกเมียปล่อยให้ คนตำรวจจัดการเรื่องนี้มันจะจบได้เลยครับผมส่วน พระเอกในเรื่องนี้มันผิดตรรกะมนุษยชาติไปหน่อยเป็นฮีโร่เดินเข้าไปยิงตัวร้ายแล้วก็เป็นการเปิดเรื่องราวอ้าว spoil แล้วกูอ่ะไม่เป็นไรหรอกอ่ะ จริงเรื่องมันตรรกะมันเป็นอย่างนี้ผมก็ยังงงอยู่เอ๊ะทำไมวะทำไมมันเป็นอย่างนี้ ซึ่ง Home Sweet Home นะครับผมก็มันดัดแปลงมาจากเกมนะโดยที่เกมนี่สารภาพว่าผมไม่เคยดูและก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับผมสำหรับ Home Sweet Home 2ภาคและภาคออนไลน์ก็ไม่เคยเล่นนะครับผม ตอนแต่ออนไลน์ไม่เคยเล่นแต่ซื้อมานะซื้อมาแต่ไม่เคยเล่นก็แปลกๆอยู่สำหรับ Home Sweet Home นะครับซึ่ง ถามว่ามี reference มาจากเกมบ้างไหมมันก็มีนะ แต่ผมก็นึกว่ามันจะมีมากกว่านี้ผมเห็น อะไรนะเห็นผู้หญิง ที่มันมีในเกมอันนี้ spoil นะมีผู้หญิงอันที่จริงในตัวอย่างก็มีมีผู้หญิงที่มาใส่ชุดนักเรียนอะหน้าผีไล่ฆ่าอะอันนั้นก็มีอยู่นะครับผมแต่ว่าฉากอื่นนี่ผมไม่แน่ใจว่า มันตรงมาจากเกมหรือเปล่าตอนแรกนึกว่าเฮ้ยผีนางรำจะมาเปล่าวะไม่มา มาเปรตมา เปรตนี่เห็นตั้งแต่ตัวอย่างแล้วอะไรประมาณนี้ซึ่ง ช่วงแรกน่ะดีนะครับผมมันเป็นหนังแบบ มันชวนลึกลับหน่อยช่วงแรกนี่มันชวนลึกลับแต่ช่วงหลังๆมันเป็นหนังแอคชั่น แบบชนิดที่ว่ามันเปลี่ยนจากอะไรนะหน้ามือเป็นหลังตีนในช่วงพริบตาผมนึกว่าตอนแรกมันจะเป็นหนังแบบในเชิงแบบไขปริศนาอะไรประมาณนี้ที่ไหนได้มันเป็นหนังพระเอก อะไรวะไล่ฆ่าผู้ร้าย ในช่วงท้ายๆพระเอกนั่นไล่ฆ่าผู้ร้ายนะครับผมนางเอกก็หนีแต่ผู้ร้ายนึกว่ามันแบบมันจะมีแบบไขปริศนาเฮ้ยนี่พอเราว่าเราต้องไปทำพิธีกรรมอันนี้ ไปปุ๊บไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นไงก็ชวนแบบ แปลกๆอยู่นะครับผม แต่ว่าที่ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้อย่างน้อยมันก็ดีกว่าหนังไทยเรื่องหนึ่งที่เทคนิคการถ่ายทำดีชิบหายเลยแต่เนื้อเรื่องมันออกจะแบบวัดไปหน่อยอย่างเรื่อง Home Sweet ไม่ใช่ Home Sweet Home ดิมันชื่ออะไรนะชพ1อู้ชพ1นี่เป็นเรื่องที่ผมเสียดายกับมันมากที่สุดแล้วเทคนิคการถ่ายทำอะไรมันดีหมดเลยแต่ว่ามันเสือกมาแบบ อะไรนะมันซอมบี้มาพูดกับพระเอกว่าเอ้ยซอมบี้คุยกันเองบอกว่าอะไรโตขึ้นมึงอยากเป็นอะไรโอ้โหสุดยอด อย่างนั้นเลยนะสำหรับชพ1แต่เดี๋ยวจะหาว่าแซะชพ1มากไปแต่อย่างน้อยเรื่องนี้ผมยอมรับว่ามันก็อย่างน้อยมันก็ดีกว่าชพ1อ่ะสำหรับผมนะ โดยที่ Home Sweet Home นะครับผมจะว่ามันเป็นค่ายต่างชาติทำไหมมันไม่ใช่ค่ายยักษ์ใหญ่แล้วกันมันเป็นค่ายหนังอินดี้ของต่างชาตินะทำสำหรับทาง Home Sweet Home นะครับผมแล้วผลงานของค่ายนี้นี่ ถ้าผมจะไม่ผิดมันมีหนังเจ๊งอยู่นะมันมีหนังเรื่องหนึ่งที่คุณไมค์พิรัตแสดงอะ แล้วมันเสือกเจ๊ง <laughs> เป็นหนังของค่ายนี้นี่แหละครับผม ชื่อเรื่องชื่ออะไรนะที่ไอ้นักแสดงเจมส์บอนด์ก่อนแดเนียลเครกเล่นนะนั่นแหละ เรื่องนั้นแหละก็หนังของค่ายนี้ครับผมเจ๊ง สำหรับผมก็เพิ่งรู้เนี่ยตอนหาข้อมูลว่าค่ายนี้มันค่ายอะไรมันทำผลงานอะไรก็เจอหนังเรื่องนี้ก็นั่นแหละเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง สำหรับ Home Sweet Home อย่างที่บอกไปช่วงแรกอ่ะ มันตะกะมันอาจจะมันเพี้ยนอยู่มันเพี้ยนมากเลย แล้วก็ แต่พอช่วงกลางๆเรื่องอ่ะเสือกดีนะเสือกดีผมแอบสนุกกับมันด้วยนะช่วงกลางๆเรื่องอ่ะ แบบว่าอุ้ยนี่เราต้องไปทำอันนี้ ลุ้นคอยลุ้นอยู่ลุ้นว่าพระเอกดิ มันจะทำอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันได้สักที่ไหน ได้เมื่อไหร่สนุกที่สุด ในฉากนี้นะครับผมก็คือตอนที่พระเอกมันหนีเปรตอะสนุกที่สุดในเรื่องนี้เลยก็คือฉากที่พระเอกมันหนีเปรต นั่นแหละอันนี้ผมว่าเอ้ยมันทำออกมาได้มันดูลุ้นระทึกในระดับหนึ่งนะก็ไม่แย่เท่าไหร่ก็ พอดูดีพอสมควรนะครับผมสำหรับหนังสำหรับไอฉากหนีเปรตถือว่าเป็นฉาก the best ที่สุดของเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ตอนจบ โอตะกะตะกะตอนจบมันก็อาจจะแบบแปลกๆหน่อยแบบว่าพระเอกปุ๊บ อะไรนะ อันนี้ spoil นะไปกับหลวงพ่อ กำลังจะไปช่วยนางเอกแต่ปรากฏว่าระหว่างทางนี่ อะไรนะแบบมันต้องไปจัดการไอ้นี่นะไอ้นี่มันก็เป็นแบบเป็นเป้าหมายสำคัญแต่ว่าระหว่างทางอ่ะมึงไม่เจออุปสรรคอะไรเลยเหรอแบบ ไปปุ๊บ แบบพอมาถึงโลกปุ๊บกำลังจะไปช่วยแล้วพอเข้าถึงโลกจริงระหว่างทางเจอไม่เจออะไรเลยเจอแต่ไอ้นู่นเลยแบบมันเอ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอก็แอบคิดอยู่หรือว่ามันแบบมันอาจจะใส่เต็มมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็แบบมาช่วงนี้มันง่ายไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะ ก็สำหรับทาง Home Sweet Home นะครับ หักไป ให้5เต็ม10แล้วกันเพราะว่า เนื้อเรื่องช่วงแรกตะกะพระเอกเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลแน่นอนครับผมเพราะว่ามนุษย์ปกติมันคงจะไม่มีใครทำอย่างนั้นนะ แล้วก็ ที่มันหักไปอีกก็คือ CGI ลอยอย่างลอยเลยนะครับผมแต่ว่าประเด็นต่างๆในเรื่องนี่ถามว่ามันเฉลยไหม มันเฉลยให้เราหมดเลยนะแบบประเด็นต่างๆที่แบบว่ามันเกิดมาปุ๊บแล้วมันก็เฉลยไปเลยแต่ว่าไอ้เฉลยแล้วคุณว้าวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้5เต็ม10ครับผมสำหรับ Home Sweet Home